บ้าง
ถ้ากินปุ๊บก็คือ
อารมณ์
จากอารมณ์เสีย
มันจะปรับสมดุล
ดี
อ้าวจริง
ปรับ
ใช
ดิ
สมดุล่ร่างกายค่ะ
อื
คุณผู้หญิงนะคะ
ม
ใครที่อายุ 35 ขึ้นไป
อืม
แนะนำโกลวาล่า 2 เม็ดนะคะ
อืม
คุณจะหลับสบายเอ้ยแต่ตัวเนี้ยหลับสบายมากน้องบิ๊ก
อืมเราขึ้นก่อนไหมหรือยังไม่ขึ้น
ปักไหม
หมายถึงปักไหมเออต้องปักตะกร้าใช่ไหมคะ
มันต้อง
ขอยืมมือใครปักหน่อยสิคะ
ปักตะกร้าหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะพี่คนสวยที่ถือ iPad
อาจารย์ พี่คนสวยช่วยหน่อยเออ
สวยที่สุด
ช่วยปักตะกร้า เดี๋ยวเรามีตะกร้านะคะ ให้กับคุณผู้หญิงนะคะ
อ๋อเคล็ดลับอย่างนี้นี่เอง
จารย์
ใช่ค่ะดูแล
ก็ว่าอยู่
ภายในของเรานะคะคุณผู้หญิงทั้งหลาย
ยังไงจ๊ะ
อะไร
ได้ยินเสียง
ชัดไหม
ได้ยินปะ
ปักสดปักสดปักสด
ปักสด อ๋อไม่ปักตรงนั้น
พี่ปักเลย
ปักเลยค่ะ
ใช่
ไม่ปักหลัง
สำหรับแม่ๆนะคะ แม่ๆ
ใช่
แฟนคลับบิ๊กส่วนใหญ่เป็น
เราปักหลังได้ไหมอ่ะ
เป็นแม่แม่ผมจะบอกไว้ว่า
แม่ๆปะ
FC แฟนคลับผมนะ
อ๋อเพราะว่าชอบ
จะไม่ค่อยมีวัยรุ่น คือไอ influ ท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติเพื่อนผมเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเหมือนเบคคำสิงอะไรเงี้ยขอเนี่ยพูดถึงชื่อเขา
ค่ะ
เขาก็จะมี FC แบบว่าเป็นแบบวัยรุ่นอายุ 20 ต้นๆ17
อ่าฮะ
18แต่ผม FC ผมคือ40 50
ดี
เหมาะมาก
60
เหมาะ
เหมาะมาก
30 up อะไรเงี้ย
ดีเลยเพราะคุยกับเรารู้เรื่องรุ่น
แม่เหมาะ
ใช่
เดียวกัน
มากเมื่อวานเพิ่งเจอพี่ตั๊กกับพี่สุ
เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปนี่อืม
พี่ตั๊ก เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตแล้วทีเนี้ยก็สัมภาษณ์พี่ตั๊กกับพี่สุเรื่องอาการวัยทองของเขา
ครับ ครับ
ค่ะ
คือพี่ตั๊กอะวัยทองตั้งแต่ 40เริ่ม
ครับ
เร็วมากเลยนะ
อาการตั้งแต่เร็วมากส่วนพี่สุอะวัยทองตั้งแต่48แล้วอาการอะคือฟังพี่เขาสองคนเล่าคือมันทรมานมากนะอ้น
อืม ครับ อืม
การที่จะวัยทองอะอย่างพี่สุอะบอกว่า
อืม
เหตุผลที่เขาเลิกกับสามีอะมันเพราะว่าตรงนั้นเขาล็อกเลย
ตรงบริเวณ
อ๋
มันล็อกเขาไป
นั้น
อ
หาหมอคือมันคืออาการล็อกของร่างกายแบบ
ล็อกแปลว่าไม่มีอะไรเข้าไปได้
ใช่
เอ้าบิ๊กไม่มีอะไรเข้าไปได้
ล็อกเลย เข้าไปไม่ได้จริง
และไอ้จะออกก็ออกไม่ได้
อ่ะมันติดแล้ว
มันล็อก
มันคืออาการติดล็อกเราฟังเขาแล้วแบบ
คนละล็อกพี่
เออ
เฮ้ยมันมีอาการแบบนี้ในโลกนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยแล้วบอกว่าความแห้งอ่ะมันแบบ
อืม
มันแห้ง จนไม่รู้จะอธิบายยังไง
เวลา จริงเวลาแห้งเจ็บจริงๆนะ
อืม
แม้แต่เดินน่ะก็ยังเจ็บ
อืม
ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์นั่งมันจะเจ็บหมดเพราะฉะนั้นอันนี้จะบรรเทา
อืม ใช่
อืม
อันนี้ทำให้แม่วันละ2เม็ดเท่านั้นการหลับคนที่หลับหลับตื่นตื่นนอนไม่สนิทนะคะตัวนี้ค่ะดีมากโกวาล่า2เม็ดเพราะว่าฮอร์โมนเราอะในร่างกายอะผู้หญิงเรามันต้องการเอสโตรเจนแต่ว่าวันนั้นเพิ่งฟังคุณหมออธิบายว่าหลัง35ไปอะเอสโตรเจนจะค่อยๆลดค่อยๆลด
ตัวนี้ช่วยเลย ค่ะ
เขาบอกว่าขี้หงุดหงิดด้วยค่ะตอนนี้เขา
อืม เออนั่น
ใช่
มีเข้ามา
แหละนั่นแหละ
พวกที่แบบขี้หงุดหงิดถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรนะคะลองพิมพ์เข้ามาเลยเนี่ยบอกว่าอะไรนะแห้งแล้วก็เบื่อด้วย
ขี้หงุดหงิดด้วย โอ
มันไม่เฟี้ยวฟ้าวเนาะ
ใช่
้
มันอาจบางทีเราอยากจะเป็นทาซานกันบ้างเป็นเจนกันบ้างป๊อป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 อย่างเงี้ย
ให้พี่อ้นเข้ากล้องหน่อยค่ะพี่อ้นหลุดค่ะ
พี่อ้นหลุด
อ๋อเหรอพี่อ้นกำลังอ่ะ
แฟนคลับน้องบิ๊กบอกมาว่า
ชิดซ้ายฮะพี่อ้นชิดซ้ายฮะโอเค
นี่ไงซ้อนกันเข้ามา
นี่นะใครที่แบบขี้หงุดหงิดเหวี่ยงวีนมนุษย์ป้านะคะ
คุณภา
ครับ
คนที่นอนไม่หลับตัวนี้คือดีมากเพราะว่ามันจะ
อืม
อืม
มีฮอร์โมนที่มาจากธรรมชาติยิ่งตัว saffron เนี่ยมันคือตัวหญ้าฝรั่นที่มันเป็นตัวที่รับ trademark ค่ะ
ครับ
ตัวนี้มันจะทำให้เราหลับดีมากคือปกติอะเมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่พี่นอนใช่ป่ะพี่ก็จะแบบ
อืม
อืม
ชอบตื่นกลางคืนเข้าห้องน้ำ
นาชี
อืมอืมอืม
แล้วล่าสุดเมื่อคืนเนี้ย พี่แบบไม่เข้าห้องน้ำเลยแล้วตื่นมาลงรู้สึกปวดฉี่มาก
หลับยาว
อืม
มันหลับยาวแบบตื่นมาต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำแบบเหมือนจะทนไม่ไหวมันจะฉี่รถที่นอนแล้วอะด้วยความที่มันหลับ
หลับยาวเหมือนหลับอยู่ศาลาสอง
ถูก
ยาว
ยาวอย่างนั้นคงไม่เอาแล้วพี่คนละ
ยาว
ลึก <laughs> แล้วก็คือยาวถึงเช้า
ยาวคนละยาว
แต่น้องบีเท่าไหร่25
เลย
25ครับ
โอ้ยน้องบิ๊กแต่ไม่มีความรู้สึกตรงนี้เลย
ไม่แต่ว่าผมก็มีแบบว่าแม่ผมก็อายุ 47แล้ว
เป็นไหม แม่เป็น
ฮะ
เกะ
ฮะ
แม่47
อ้ายแม่บิ๊กอายุเท่าฉัน
ใช่ เอาจริงเหรอเอา
แล้วฉันไม่เป็นยายแล้วเหรอ
แม่อยู่47เดี๋ยวนี้นะ
แม่นกก็คือแม่ผมชื่อนกเนาะคุณแม่47
เฮ้ย อายุเท่าแม่นกถ้าพี่มีลูกก็คือเท่าบิ๊ก
ใช่ครับแม่ผมมีลูกตอนอายุประมาณ20นิด
20นิดๆพี่เพิ่งอะไรกับลุงเอเอง
ตายละ
ๆจริงดิ
เพิ่งโกวาล่ากัน
เพิ่งอะไรนะ
โกวาล่ากันเอง
อ๋อโกวาล่า
เพิ่งโกรวลา
แล้วเวลาเราเป็นวัยทองเนี่ยนะบิ๊กเราจะไม่ค่อยรู้ตัวลองถามคุณแม่
คุณแม่วัยทองยัง
นิดๆมา
จริงเหรอ
สุดๆวันหนึ่ง 8อารมณ์
เนี่ย
จริงป่ะนี่คือ 47วัยทองแล้วเหรอ
ใช่ บะโอ้ย
นอนแล้วเหงื่อจะออกหลังหัวเปียกอย่างเงี้ยจะเป็น
พี่ ใช่
คือคนวัยทองอ่ะจะกลายเป็นมนุษย์ป้า
โอ้ย
อุ้ยตรง ตรงตรงตรงอยู่
ใช่ไหม บางทีอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้โกลวาล่าเป็นตัวช่วย
อืม
มันจะช่วยปรับสมดุลนะคะฮอร์โมนของผู้หญิง
มีกี่เมตรหนึ่งกล่อง
พูดเลย
1กล่องมี15เม็ดนะคะและโปรวันนี้นะคะเราซื้อ1กล่องนะคะจะได้สบู่พิงออร่า
โอ้ อ๋อ
สบู่พิงอุ๊ย
หมายถึงว่าพี่จัดคู่เหรอ
ใช่จัดคู่นะคะในราคา
จัดคู่กัน
490บาทนะคะ
ครับ อืม
พิงออร่าเนี่ยเวลาเราตีฟองออกมาจะเป็นอย่างนี้วิปของเขาคือเป็นอย่างนี้เลยนะคะมันจะนุ่มนิ่ม
ครับ อันนี้คือหมายถึงว่าตอนที่เราตีฟองในน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ตีวิป
ใช่แล้วเรา
นี่คือฟองนาง
ใช่นี่คือ
วิ
เป็นวิป
ฟองนี่คือวิป
หอม
พี่หอม
เนี่ยล้างมือนี้ได้ไหมคะ
น่ารัก
เนี่ยแล้วตัวสบู่ของเขานะคะจะเป็นเนื้อเจลลี่นี่
ขออนุญาตนะฮะ
เจลลี่แบร์เลย
เลย
เฮ้ยมันเอามันนิ่มนะ
มันนิ่มมันนุ่ม
คือถูตรงไหนตรงนั้นจะนุ่มเช่นศอกขาพับขาหนีบหรือว่าบริเวณแก้มก้นน่ะนะคะจริงๆแล้วเราพูดกันตรงๆ
ครับ อืม
แทรดเข้าไปตรงนั้นเลยแล้วก็
อะไรนะฮะ
แทรดเข้าไป
ทรัส
หรือโปะหน้างานเราก็ได้แล้วหน้างานเราเป็นนูนๆหรือเป็นรูปร่างแบนหรือยังไงก็โปะหน้างานไป
อืม ขายกี่บาทครับคำเมื่อกี้ขายกี่บาทลิขสิทธิ์ทรัส
แทรด <laughs> มีไหมภาษาอีสานแทรดมีไหม
ซื้อได้ไหม ไม่
อีสานมีภาษาแทรด
ไม่รู้ว่าแทรคืออะไรอีสาน
ก็คือหมายความว่าแทรดเข้าไปให้มันผลุกเข้าไปในนั้น
อ๋อ
บิ๊กเชื่อไหมถ้าบิ๊กพอกไว้เรื่อยๆนะมือบิ๊กจะขาวขึ้น
เอ๊ะ
ใช่
อุ๊ยห้ามพูดคำว่าขาวมันจะสว่างขึ้น
อ๋อ
เราพูดแล้วล่ะ
ใช่เพราะว่าลืม ค่ะลืมตัว
I love you นะ
I love you TikTok หลุดปากค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสบู่เอ้ยไม่ใช่ในสบู่มันจะมีตัวสเต็มเซลล์กุหลาบมีน้ำนมฮอกไกโดมีผงไข่มุกมีว่านหางจระเข้นะคะแล้วที่สำคัญเขาจะมีกรด
เออ อืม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  ครับผม
lactic acid มันก็เลยสามารถใช้กับตรงนั้นได้ทั้งผู้ชาย
ใช่
ก็คือ
ทั้งผู้หญิง
มันอ่อนนุ่ม
น้องๆเหรอน้อง
น้อง
น้องๆน้อง
น้อยน้องน้อยเหรอ
ก็คือ
สาวน้องชาย
ด้วยความที่มันอ่อนนุ่มพี่ย่าบอกว่ามันใช้กับตรงนั้นได้พี่ทาหน้าด้วยเพราะตรงนั้นมันอ่อนนุ่มกว่าหน้าเราอีกนะบิ๊ก
ครับ
ถูก
แล้วถ้าเราโปะตรงนั้นนะคะใช้บ่อยๆครั้งเข้าเนี่ย อันนี้จะพูดให้เห็นภาพ ถ้าเราเข้าโรงหนังมันมืดใช่ป่ะ ถ้าเราถอดเกงมามันจะวาวออกมาเลย
สว่าง
ไม่กลัว
มันจะสว่างจริงเพื่อนพี่อ่ะเขามารีวิว
คุณ พี่อย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไม
ไม่พอขายนะ คุณอ้นทำให้แบบว่าสินค้าพอขายเกิดอะไรทำไงดีอะโรงงานอะ เห็นเป็นการพูดที่เห็นภาพและปลอดภัย
มันแคลออกมาดิฉันแนะนำ FC ว่าเวลาตอนกลางคืนอ่ะ
อ่า
ขับรถผ่านตำรวจที่ให้เป่าอ่ะ
อืม
ขอให้ได้แทรออกมาที่เราใช้ออร่าไว้แล้วอ่ะมันจะสว่างวาบแล้วก็ตำรวจแสบตาแล้วจะปล่อยเรา
ฮะ
จริงมันสว่างจริงเพื่อนพี่อ่ะเขามารีวิวเขา
ตายละ
เข้าใจไหม
บอกว่า
พรุ่งนี้โรงงานต้องผลิตเพิ่มนะครับ
เธอ
แทร
แทร
ของฉันมันสว่างขึ้น
จริงมี
สว่างขึ้นจะเปิดให้ดูแล้วก็เอ้ยอย่าพึ่งดีกว่าไหมเออ
ก็ไม่กล้าดูไงบิ๊กถึงแม้ว่าเราจะมีเหมือนกันแต่ว่าบางคนมันก็ layer บางคนมันก็ layer
ขอได้ชื่อหน่อยได้ไหมฮะ
มีทิชชู่ไหมคะขอทิชชู่หน่อย
ทิชชู่ได้สิจ๊ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันนิ่มจริงนะพี่
ได้ไหมคะ มันนุ่มแล้วมันก็จะมีความสว่างจริงๆแล
หอม
เนาะ
้วตรงเข่าอะตรงเข่าที่แบบมีรอยแตกรอยด้าน
ข่าวบิ๊ก
ข้อพับ
ข้อพับต่างๆคือมันช่วยมากเลย
จริงๆคุณแม่หลังคลอดหลายๆคนแบบว่าปัญหาอะไรหลักๆคือจะมีลายแตกเนาะ
ลายแตกแล้วก็พวกไอ้ตรงสะดืออะที่มันยาวลงมา
ตามข้อพับ เคยคลอดหรือยัง
ยังไม่เคยคลอด
คุณเคยคลอดโอ้พูดแบบ
บางคนจะกระแลดำ
มาจริงๆบางคนจะกระดับและจริงๆอยากจะให้ผลิตภัณฑ์นี้ไปอยู่ในห้องคลอดเลยเพราะทำคลอดเสร็จให้คุณหมอโปะให้หลังคลอด
ในห้องคลอดเลยเหรอ
จะ
มันจะนุ่มออกมาเลย
ใช่
วิธีการนะคะสบู่นะคะหอยนุ่มของเรา
หอย
อ่า
นะคะ
นุ่ม
มันจะต้องมีการ warm ตอนนี้มันแข็งๆใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่เรา
อืม
warm เขาให้เขาเริ่มมี feel เนาะ
มี feeling
มี
วอร์มเขาไม่ใช่
feeling
warm เราใช่ไหมมี
ใช่ warm เขาเป็นเนื้อเจลลี่นี่นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ
เพราะนางเป็นเนื้อเจลใช่ไหมฮะเจลลี่ จริงๆอ่ะเข้ามาเมื่อกี้เกือบกินแล้วนะ
อย่ากินไม่น่ามันเป็น
มันเหมือนขนม
ใช้มันน่ากินมาก
จริงใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะไปหน้ากล้องเลย
แต่ผมอะไรกันเนี่ย
เนี่ยมันนุ่มนิ่ม
เราต้องค่อยๆแบบว่า
พี่กุ้ง
เขาเคลียร์เหรอฮะเขาเคลียร์
เขาเคลียร์เขาใช่ค่ะเขาเคลียร์
เฮ้ย
เขาจะค่อยๆนิ่มนิ่มแล้วก็บิดได้นะคะแล้วตัวนี้เนี่ย
เฮ้ยแต่นางรู้สึกแล้วนะ
หอม รู้สึกไหมนิ่มแล้วใช่ไหม
พอเราจับนางนางจะเริ่มรู้สึกตัวแล้ว
นางรู้สึก
รู้สึกตัวนางจะเหมือนมีชีวิต
นางมีปลายประสาท
เราเริ่มปลุกนางก่อน
ใช่แล้วกลิ่นดีนะบิ๊กดมหอย อันนี้บิ๊ก หอมนุ่มไหมหอม
แม่ดมมาหลายแม่ดมมานานแล้วนะนี่อันเนี้ย
หอมไหม หอมไหม ใช่มันจะหอมนุ่มนี่ไงบิด แต่บิด
ไม่แล้วมันต้องใช้ของใครของมันนะไม่ใช่พอพี่ย่าใช้ของพี่ย่าแล้วพออ้นไปบ้านพี่ย่าแล้วจะมาโปะของอ้นไม่ได้
เพราะอะไร
เฮ้ยดูมันอ๋อมันเริ่มอันนี้แล้วพี่
ของใครของมัน นี่ไงมันนิ่มเห็นเปล่า
มันนิ่มบิ๊ก
บิ๊กสนุกใหญ่เลยอ่ะระวังบิดจนเสียชีวิตนะ
พี่น้อง
บิ๊กเป็นการบอกว่าบิ๊กลืมหอย
บิ๊ก
ก็
มันนุ่มแล้วมันหอม
พี่อันนี้คือเปลือกหอยปะ
เปลือกหอยแต่ว่าบิ๊กถ้าจะให้พี่พูดที่เห็นภาพอีกสักนิดหนึ่งนะแม่ย่านะบิ๊ก
ใช่ เอาเยอะเหรอฮะ
จ้ะ
ใช่อย่างบิ๊กมีแบทแมนถูกไหมพี่ไม่ได้มีแบทแมนเหมือนบิ๊ก
ครับ ครับผม
อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอาแล้วผู้ชายใช้ได้ไหมเพราะมีแบทแมนแบทแมนดีเลยโปะเข้าหน้างานแบทแมนเลย
อืม อืม
ใช่ ปึ๊บตรงนั้น
แบทแมน
ใช่
เปิดแบทแมนขึ้นแล้วแฟชั่นจืดขึ้นไปตรงนั้น
อืม คุณมีคำศัพท์เยอะเนาะ
<laughs> แปลว่า
นี่เหมือนช่างผมของเราคุณปอเช่ไงคุณปอเช่เขาเป็นผู้ชายเขามีแบ
คุณปอเช่เขาเป็นผู้ชายเขามีแบทแมน
อ๋อ
ทแมนแต่แรกเขาบอกว่ากลิ่นเหมือนผู้หญิงเกินไป
ใช
แต่ไปมาทุกวันนี้ติดมากใช่ไหมคะคุณปอเช่
่ ติด
มันเป็นยังไงคะ ไม่เหม็นอาบ
อาบ บิ๊กแสดงว่าบิ๊กเป็นอาเป็นอาบ
อ่ะ
เขา
ไหม
ยัง
เอาเขาไม่ใช่บิ๊กพูดถึงเขาขอโทษ
เขา พี่คนละคนพี่หันหน้าผิดคนเนี้ย
ขออภัย
เออ
ใช่แล้วคุณปอเช่เนี่ยเขาบอกวิธีใช้เขารีวิว
อืม
เขาจะไปใช้บริเวณแบทแมนแต่ว่าอย่าถูเยอะอย่าถูแรงเพราะเดี๋ยวแบทแมนจุก
แล้วนางงออะไรนะเนี่ย
หนอ
ให้งอ
ใช่นางนิ่มนางสนุกเห็นไหมบิ๊กสนุกใหญ่เลยอะ
บิ๊กสนุกแล้ว
ระวังนะอย่าถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องน้ำอย่าให้ลูกไปเล่นนะ
มันน่า จะทำสะอาดได้ง่ายอยู่นะมัน
เข้าตรงนั้นถ้าเป็นผู้หญิงเข้าอย่างนั้นพี่แนะนำ
มันนุ่ม อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เอาหมามีจริงไหมอะบริเวณขาหนีบให้ขึ้นตรงนั้นบิ๊กแป๊บนึงอีกนิดนึง
อ๋ออันนี้ขาหนีบ
ขาหนีบแล้วก็ขึ้นตรงไงเมื่อกี้ไอ้บิ๊กทำแบบเมื่อกี้วืดวืดวืดเมื่อกี้
อ๋อ ขาหนีบรักแร้
ขึ้นตรงนั้นใช่ขอให้ตรงสันหอยอะขึ้นไปแต่มันไม่บาดเพราะว่ามันนุ่ม
อืม อ
มันนุ่ม
แค่
ืม
จริงแล้วมันก็หอมใช่ค่ะ
นั้นเอง แล้วมันอยู่ในโหมดเดียวกับโกลวาล่าถ้าคุณวุ่นวือแล้วคุณได้ใช้สบู่หอยนุ่มด้วยนะคุณจะอารมณ์ด
ถูก คือต้องบอกว่า
ี
วินางเป็นเนื้อเยลลี่จริงๆ
ผู้หญิงบางคนอ่ะพอวัยทองอ่ะมันจะมีความแปรปรวนของฮอร์โมนถูกป่ะแล้วถ้าเกิดยิ่งเราไปใช้สบู่ที่มัน
แปรปรวนใช่
ครับ
ไม่ได้มีแลคติกค่า pH มันไม่สมดุลอ่ะมันก็จะแห้งบางคนก็จะคันจะแสบเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สบู่ที่เข้ากับตรงนั้นของเรา
อืม อืม ครับ เขาว่านึกว่าดูทอล์กโชว์
ใช่
ทอล์กโชว์เกี่ยวกับ
เอ๊ะ
เรื่องคุณผู้หญิงค่ะคุณผู้หญิงวัยทอง
คุณอย่าคิดว่า คุณอย่าคิดว่าสบู่ก้อนมันจะทำให้คุณตึงอันนี้จะทำให้คุณนุ่ม
อืม
พูดได้เห็นภาพ
ใช
แต่บางคนถามว่ามันจะละลายน้ำไหมแม่แบบมันจะหมดไวป้า
่ คือตัว
หมด
อะไรเงี้ย
เนี้ยมันใช้ได้เกือบก้อนเนี้ยถ้าถูทั้งตัวใช้ได้ประมาณเกือบเดือน
คุ้มนะวันเนี้ยอืม
มันนุ่มนะ
ใช่ไหม 7 เดือน
เกือบเดือน 7 เดือนนั้นก็เวอร์ไปเวอร์ไปค่ะ
เกือบเดือนแล้วว่า7 เดือนมันสบู่หรืออะไร
อุ๊ยมีคนบอกว่าใช้แล้วตึง
ใช้แล้วผิวตึงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าตึงแบบไหนเพราะว่าหลังจากที่มันนุ่มแล้วอ่ะมันจะทำให้เราตึง
ใช
อืม่
ใช่แล้วมันก็จะเพิ่มความสว่างนะคะแล้วพอเราใช้คู่กับโกลวาล่าคือโกลวาล่าเขาจะมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของคุณผู้หญิงก็คือจะเป็นฮอร์โมนธรรมชาติที่คุณผู้หญิงเราต้องการไม่ใช่
ครับ อืม
ใช่
สารเคมีนะทุกคนเพราะว่าบางทีเวลาเราที่เราเข้าสู่วัยทองอ่ะแล้วเราต้องไปทานพวกแบบฮอร์โมนที่เป็นสารเคมีอ่ะมันก็จะทำให้เราเสี่ยงเป็นพี่ม้า
ครับ
ใช่พี่หมาใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่ม้า นี่ถูใหญ่เลยสนุกใช่ไหม
อืม ใช่
กับสบู่
ผมมองว่าถ้าเราอาบน้ำน่าจะสนุกมากในการคลีนความสะอาดในร่างกายของเรา
สนุก
จริงๆแล้วสบู่ตัวนี้ชายหญิงใช้ได้
ใช
ใช้ได้ทั้งผู้หญิง
่
ราคาคู่กันเท่าไหร่พี่
490 บาทค่ะ
490 บาท
490 บาทแล้วก็ตัววิปนะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะตัววิปนุ่มมาก490
พี่ปุ้ง
บาทโกวาล่า1กล่องนะคะแล้วก็ได้สบู่พิงออร่าไปอีก1นะคะ
แม่กุ้งบอกว่าใช้ดีคุณเอมมี่ถามว่าง่ามดำๆนี่จะสว่างเลยไหมคะ
สว่างค่ะสามารถแบบตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันดำง่ามขาใต้ก้นจักแร้
คือ ใช่ จะดีขึ้น
พวกรอยคอต่างๆนะคะพวกข้อศอกอย่างเงี้ยเราใช้ตัวนี้ถูไปได้เลยแล้วความชัดของมันคืออะไรรู้ป่ะนุ่ม
ครับผม
นุ่มใช่
คือ ถ้าเกิดว่าเราใช้สบู่ธรรมดาไปตรงน้องอ่ะเห็นไหมอุ้ย
คุณดูหลังมือก่อนนะดูในกล้อง เห็นปะ
เห็นไหม
อืม
มันสว่างเลยอ่ะมันสว่
ดูฝั่งนี้นะ
เห็นไหมล่ะ
ดูผ่านตาธรรมดา
างขึ้น
น่ะ
เห็นไหมคะแล้วคิดดูว่าถ้าเราไปถู
ผ่านตาธรรมดา
ซ้ายซ้ายดูซ้าย
ตรงจุดดำๆอ่ะเนี่ย
นุ่ม
มันสว่างขึ้นนะ
สว่างเลยสว่างเลยวันนั้นที่เราไม่รู้ว่าอ้นจำได้ป่ะที่เราลองกันแล้วมือเราขาวกันไหน
ไบรท์
ใช่ขาวกันแบบไม่รู้ด้วยนะบิ๊กเพราะเราไม่เคย test วันนั้นที่แรกๆที่มาแล้วเรา
ยังตกใจเลย อุ้ยขาวไม่ได้สว่าง
test กันน่ะแล้วก็
เทสกันเลย
อืม
นั่งไลฟ์ไปเรื่อยๆสักผ่านไปครึ่งชั่วโมง45 นาทีเอ้าเฮ้ย ไฟฉาย
มีคนถามว่าหน้าใช้ได้ไหมพี่อ้นพอกหน้าอยู่15 นาทีวันนั้นนะ
15 นาทีได้ไม่แพ้
ก็คือใช้ทั้งร่างกายวนขึ้นมาหาหน้าอีกรอบนึง
ใช่ก็คือก้อนเดียวอ่ะพอมันเป็นของเราแล้วมันก็ไปอยู่ตรงไหนของร่างกายก็ได้ไงถ้าเราไม่ซี
อืม อ๋อ ส่วนตัวเนาะ
ถามว่าถือไหมบางคนเขามีครูอยู่ตรงบริเวณ
อ
อ่า
หลายบืริเวณก็แล้วแต่ว่าจะจัดวาง
ม อืมแต่เราไม่ถือ
หรือจะจัดทีสองก้อน
ฮะ
แต่เราไม่ถือก็คืออะไร
เราไม่ถือเราเสยขึ้นข้างบนข้างล่าง ได้ไหม
ใส่ขึ้นใส่
ได้
ภาษา
ลง
สิ
อีสานเสยคืออะไรพูดยังไงอยากพูด
เสยขึ้นเสยลง
เสยขึ้นเสยลง
ก็คือมันเสยขึ้นเสยลงนั่นแหละพี่
อย่างนั้นเราเอาไปเสย่เข้าใจไหมเสยขึ้นเสยลง
ใช ค่ะ
แมน
ขาวใสสว่าง
อ่ะ อันนี้นะเป็น
490กดตะกร้าได้เลยนะครับผม
490 กดตะกร้าได้เลยค่ะ
ตะกร้าสบู่เพิ่มหน่อยค่ะ
โอ้คุณจูดี้
โอเคค่ะ
อ้าว
บอกคุณจูดี้
ตะกร้าสบู่ค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มให้คุณจูดี้
สบู่นะคะเรามีตะกร้าสบู่3ก้อนนะคะแล้วก็
อืม
ถุงตีฟองอีก1ในราคาเท่าไหร่เอ่ย
คุณชายน้อยบอก
เท่าไหร่เอ่ย
พ่อผมจะเอาไปฉีดกล้วยไม้กล้วยไม้เดี๋ยวรอสินค้าลุงเอดีกว่าค่ะอย่าเพิ่งไม่ใช่ออลไว
เอ๊ะ อ๋อเหรอ
สามีพี่เดี๋ยวจะทำสินค้า
อืม เกี่ยวกับพืชพันธุ์เหรอฮะ
สินค้าพืชพันธุ์
หนูไปไลฟ์ที่น้ำหนาวได้ไหม
ได้
ไปได้กด
อย่าบอกว่า5 ทีนะ
<laughs> ไม่เอา
ไม่คุ้มค่าขึ้นไปนะ
45 นาที
โอเคมันเวียนหัวเนาะ
เรียนโอ้ใช่
กว่าจะขึ้นไปถึงอะพี่
มันอ้วกเนาะ
อืม
อ้วกใสๆเลย
พวกแตกอุ้มแตน
หน้ารุ่นราวคราวเดียวกันมากเขาบอก
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
อุ๊ยหน้าหมายถึงหน้าพวกเราเหรอ
ใช่ครับ
อย่างนี้พวกพี่ดีใจมากนะ
ผมต้องภูมิใจใช่ไหม
หนูไม่พี่ต้องภูมิใจเพราะพวกพี่สองคนอายุเท่าแม่บิ๊ก
ต้องภูมิใจว่าหน้าเท่าพวกเรา
อ๋อ
มากกว่าด้วยเถอะดิฉันน่ะเป็นยายคุณเป็นแม่
มา
ใช่ไม่แต่เราห่างกันนิดเดียว
ใช่ไหม พี่49อ่ะปีเนี้ย
หรอ
ขอแลกแชทกับแม่หน่อยได้ไหมอยากคุยกับแม่
ว่า
น่าจะคุยภาษาเดียวกัน
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละฮะ
อยากจะส่งหอยกับโกล่าให้แม่
จริงบิ๊กให้แม่แล้วแม่จะแบบอารมณ์ดี
ได้ยินไหมแม่ตอนนี้แม่อยู่ฟินแลนด์
แม่อ้อยเหรอแม่อ้อยป่ะ แม่ชื่ออะไรนะ
แม่นก
แม่นกอ๋อ
แม่นกเอาเปลี่ยนชื่อเสร็จสับ
อืม ใครอ้อยฮะ คุณ
ตอนแรกแม่ทำยังมองอย่างนี้ แม่นกไอ้อ้อย ขอโทษแม่นกดูเราอยู่ป่ะแม่นกจะส่งโกล่าต่อ
แม่นก แม่นกอยู่ฟินแลนด์ตอนเนี้ย
ฟินแลนด์
หอยให้แม่นะ
แล้วเมื่อไหร่แม่กลับเมืองไทยอะคะ
อืม คุณแม่อยู่ไปหาน้องๆเยี่ยมน้องๆครับ
ขอโทษเจี๊ยบ
อ๋อแต่ปกติอยู่เมืองไทย
ใช่ อยู่เมืองไทย
อ๋อ
คุณละไมค่ะเพื่อนแม่นกสั่งสบู่แล้วค่
แม่นก
เฮ้ย
ะ
สบู่นะคะ 3 ก้อนได้ถุงตีฟองอีก1นะคะในราคา
เพื่อนจริงดิ ชอบ อ่า
เอ๊
295 295 ค่ะ
คู่นี้เลยแนะนำคู่นี้เลยนะครับคุ้มมากสบู่แล้วก็
ใช่
ใช่
น้องโกวาล่า
ถ้าใครเป็น
น้องโกรวาล่าอันนี้สบู่ค่ะนี่ถุงตี
อันนี้คือ
ที่เอาไว้ตีฟองอ่ะบี
ฟอง ใช่ค่ะ
เรามีให้ไหม
ถ้าเกิด3ก้อนมีถุงตีฟอง1อันนี้มีให้เลยนะคะแต่ว่าถ้าโกรวาล่าก็จะเป็นสบู่1ก้อนนะคะ490
อ๋อ
แต่ถ้าถามว่าถ้าหนูซื้อก้อนเดียวแต่อยากได้ถุงหนูไปนี่หนูไปแกะตรงนั้นน่ะตรงที่ล้างจานน่ะแล้วหนูเอามาตีได้ตะข่ายอ่ะ
นะคะ เออ
อ๋อ
มันก็ขึ้นเนาะ
นางก็มองอ้นแบบไม่ศรัทธาเลยอีพี่คนนี้มันยังไงวะ
อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว
เข้าใจยัง ตะข่ายตัดตะข่าย
อ๋อมันไม่พี่เอานี้คุ้มกว่าเอานี้ดีกว่าเอาสามก้อนดีกว่าพี่
สามก้อนเนาะ เออ
3 ก้อน3ก้อนแต่ว่าโกลวาล่าเนี่ยมันบำรุงจากภายในสู่ภายนอก
เออ
อืม
สำหรับสาวอายุ35ขึ้นแต่จริงๆถ้าอายุ18ปีทานได้นะ1 เม็ด
ได้ไหมคะ
อืม
เพราะบางคนอ่ะวัยรุ่นอ่ะจะมีปัญหาเรื่องสิว
เออปรับฮอร์โมน
อืม
เรื่องปรับฮอร์โมนปวดท้องประจำเดือนถ้าเกิด18ปีขึ้นไปถึง35ทานวันละ1เม็ดแต่ว่าถ้า35
ครับ อืม
up อ่ะ2เม็ด
ดูจากออสเตรเลียค่ะไม่มีตะกร้าแต่มาให้กำลังใจโอ้แค่นี้ก็ชื่นใจ
โอ้ยน่ารักที่สุด
จริงๆแล้วถ้าอยากได้
แล้ว
เลย
บอกญาติไอ้ญาติทางไทยไอ้
เดี๋ยวสบายแต่สบาย
ญาติทางไทยสั่งให้ได้
ให้ทางไทยส่งไปที่ออสเตรเลีย
ใช่ถ้าอยากได้จริงๆนะแล้วก็ส่งไปได้
น้องบิ๊กเคยส่งของให้แม่นกมา
เคยส่งครับก็คือสั่งจากไทยนี่แหละเรากดตะกร้าที่ไทยแล้วเราก็ส่งไปต่างประเทศ
ไปฟินแลนด์ ค่าส่งหนักอยู่ไหมหนู หรือมันแล้วแต่ของว่า
ก็ มันก็แล้วแต่คนยกไม่รู้ว่ามันหนักไม่หนักผมไม่รู้
มันไม่ใช่เกี่ยวกับคนยกสิแกมันหมายถึงว่า
อ๋อ อ๋อ เอาคนละหนักเหรอฮะ
ไม่ได้คำตอบเลยยา
ค่าส่งไม่แพง
จะส่งให้แม่นกเนี่ยก็จะทำ
ก็ไม่ถึงพันพี่ไม่ถึงพันใช่ถ้ามันเบาอันนี้มันเบาไงไม่ใช่แบบ
ไม่ถึงพัน
สบู่เบาใช่เซเนียเบาใช่ค่ะ
ว่าของหนักใช่ไม่ถึงกิโล อืม
เข้าใจเรื่อง
สามก้อนเนาะจะได้อันนี้เนาะ
3 ก้อนถุงตีฟองนะคะเป็น4ชิ้นในราคา 295
อุ้ยสั่งกันใหญ่สั่งกันใหญ่เลยนี้คุณโซดาสั่งแล
หุย
เออ้
พี่น้องสั่ง
ว
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย กดสั่งแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ได้มาอีกนะ
เออใช่มีโปร2กล่องไหมคะคุณอา
โปร2กล่องมีเอ๊ะในตะกร้าเราไม่มีเนาะ
คุณ Story of Scanning
กด 2ชุดกด
อะไรนะ
ใช่ไหม
2ชุดก็ได้นะคะหรือว่าไป
อ่านไม่ออก
เราบอกไปกดที่ตะกร้า ช่องพี่ย่าได้ไหมไม่ผิดใช่ปะไม่ผิดกติกาปะ
เออ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ได้ไหม ผิดไหม ไลฟ์ช่องนี้โอเคค่ะ
อ๋อ
สั่งแล้วค่ะคุณยูริขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ว่าแล้วต้องมาหาพี่ย่าแน่ๆเลยโอ
เออเห็นมาเขาคิดแล้วเขาเดาถูกเขาเป็นแม่หมอ
้ อืม อืม
ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับใครที่อายุ 35 อัพนะโกลวาล่าจำเป็นแล้วเพราะว่าเอสโตรเจนเราจะเริ่มลดลงนะคะมันจะทำให้ความชราความแห้งเหี่ยว
ใช่
อันนี้
นะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
อืม
มาเยือน
แต่เราต้องแยกให้ออกนะว่าฮอร์โมนหรือนิสัยด้วย
อื
บางทีเราบางทีบอกว่าพี่วีนยามอย่างเงี้ยวีนรปภบางทีมันเป็นนิสัยมันไม่ใช่ฮอร์โมน
ม อ๋อแก้ไม่ได้
ใช่แกไม่ได้ก็ยังวีนไม่แต่ว่าวีนน้อยลงแล้วแต่ว่าก็เลยคิดว่าคงไม่ใช่ฮอร์โมนแต่
อืม ก็คงเป็นนิสัย
คงเป็นนิสัย
แล้วอย่างเงี้ยพอเป็นนิสัยแล้วพอถึงวันที่ต้องไวทองจริงๆทำยังไงอ่
หนักเลยคูณ
เออก็
ะ
7
นี่ไงฮะ
นี่ไง
โกวาล่าต้อง
ต้องเริ่มแล้ว
โอ
เข้าโกวาล่าต้องเข้าอย่างที่บอกอ่ะพี่ตั๊กกับพี่สุอ่ะคือหนักมากนะฟังเรื่องราวเขาอ่ะ
้ ใช่ไหมเขาเลยมีผลกระทบนิดหน่อยในครอบครัว
ใช่ผลกระทบคืออย่างพี่สุเขาก็บอกเลยว่าก็ต้องเลิกกับสามีเพราะวัยมันต่างกัน
แต่พี่ย่าพูดแล้วเห็นภาพเลยอ่ะคือตรงนั้นมันล็อกไปเลยมัน
อืม
ใช่มันล็อกมัน
ไม่ activate
ใช่มันไม่เขาบอกว่าพี่
ใช้งานไม่ได้
ไม่ยืดหยุ่นแล้ว
สุบอกมันไม่มีความรู้สึกใดๆมันแบบ มันอีอ่ะ
มันไม่หวานชื่นเนาะ
ใช่ไม่หวานชื่นไม่เหมือนสมัยสาวๆไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่อสุอาสาเลยอ่ะ
ฮะ
มันไม่อสุอาสา
อสุอาสา
อืม เนี่ยก็ถ้าให้
สั่งเรียบร้อยอุ้ยขอบคุณค
ขอบคุณค่ะคุณลี
กดเล่ยนะ
ะ
พี่แนท
ครับใครอยากได้มีหนึ่งสบู่ชุดนี้เนาะสบู่หนึ่งก้อนแล้วก็โกล่าหนึ่งกล่องนะครับผมเซต
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เป็นเซ
เป็นเซตใช่
ตนี้คุ้มแน่นอนแล้วก็ลองใช้ดูบอกเลยว่ากลับมาซื้อแน่นอนติดใจแน่นอน
ใช่ติดใจเพราะว่าตัวโกลวาล่าช่วยจากภายใน
อืม อืม
ช่วยทั้งเรื่องการคือการนอนหลับอะชัดมาก
ครับ
ชัดจริงๆค่ะมันทำให้เราหลับลึกมากบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนยิ่งพอวัยทองอะพอฮอร์โมนมันแปรปรวนอะมันก็จะมีอาการนอนไม่หลับร้อนร้อนหนาวหนาวพอเรานอนไม่หลับเนี่ยตอนเช้าพอตื่นมันก็หวิงหวิงวินวีน
อืม อืม
เรา
รู้สึกหงุดหงิด
อืม
ใช่เราน่าเอ็นดูนะเวลาตื่นแล้วว่ากว่าจะข่มให้หลับอีกอ่ะมันยากมากบิ๊กนี่คือหลับเป็นป๊อกเลยใช่ไหมอายุ
อืม
เวลาหลับ
เท่านี้
ก็หลังๆมาผมก็หลับยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า
หรอวัย 25เนี่ยนะ
เรา ใช่เพราะเรานอนไม่ค่อยเป็นเวลา
อืมอืม
ใช่ก็ บางวันก็ตี 2บางวันก็7 โมงเช้าบางวันก็เที่ยงมันแล้วแต่วันด้วย
อ๋อมันก็เลยปรับ
อืม
ใช่
ตัวเองไม่ค่อยได้
อือหือ
แต่ก็พยายามหลับอยู่ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็วันนี้นะคะโกลวาล่า1สบู่1นะคะ490กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะแล้วก็มีโปรนะคะตัวสบู่นะคะพิงออร่า3ก้อนนะคะแล้วก็ตัวถุงตีฟองอีก1นะคะในราคา
อืม ครับ
ใช
295นะคะกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
อืม่
ก็เอาไปตีฟองใส่อ่างกันได้แล้วก็วิ่งตามกันไปหนังแขกก็น่ารักดีเป็นคู่กันอย่างเงี้ย
น่ารักดีค่ะ
เหมือนใน
น่ารัก
วิบเลย
MV เหรอฮะ
ใช
วิบวิบวิบเป็นวิบแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะวิบแบบนี้
่ ตีฟอง
อันนี้เป็น
นุ่มมาก
ถุงตีฟองนะครับถ้าสั่ง 3 ขึ้นไปก็จะได้ถุงตีฟองด้วย
ถุงตีฟองใช่ค่ะ ใช่
นิ่มจริงๆแล้วก็หอมด้วยนะครับทุกคนอันนี้หอมจริงๆอยากให้ลองดม
ต้องค่ะ
ใช่มันหอมนัวๆมันหอมเพลินๆอ่ะหอมแล้วหอมอีก
หอมมันหอม มันเหมือน มันเป็นกลิ่นเหมือนกุหลาบอ่อนๆเนาะ
มันไม่เลี่ยนอ่ะ
ใช่มันอ่อนๆอ่อนๆแล้วเวลาที่เราถูไปกับตัวเราอ่ะมันจะมีกลิ่นอ่อนๆติดตัวมันจะสะอาดสะอ้านแล้วก็อ่อนนุ่มอ่อนโยนนะคะ
อืม สั่งแล้วค่ะจากคุณมุกค่ะ
ทานตอนไหนคะคือ
คุณมุกอืม
อย่างบาง
อ่ะวิธีการทานเอาคำถามเข้ามา
จริงๆแล้วอ่ะมันแล้วแต่แต่ละบุคคลบางคนอ่ะก็จะชอบทานตอนเช้า
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าบางคนน่ะก็จะชอบทานก่อนนอนเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราทานก่อนนอนแล้วเราหลับเลยอ่ะมันจะลึกมาก
ครับ
อืม
ตอนแรกพี่อาทานตอนเช้าแต่ว่าหลังๆอ่ะเปลี่ยนมาลองทานกลางคืน
ก็ดี
มันยิ่งหลับลึกจริง
กลางคืนนี่คือก่อนนอนเหรอฮะ
ก่อนนอนก็คือเหมือนแบบอาจจะทานมื้อเย็นเสร็จแล้วก็อ่ะ2
อืม
เม็ด
อ
หรือใครอยากก่อนืนอนก็ได้มันช่วยแบบมันหลับลึกจริงๆนะตัวเนี้ย
ม
ก็อยู่ที่ว่าเราจัดวางเวลาเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ว่าเราแบบจะให้ มันปกติคือแต่ว่ามันถ้าสมมติว่าก่อนนอนก็ควรจะก่อนนอนทุกวัน
ครับ
อืม
ถ้าสั่งส่งถึงกระบี่กี่วันถึงคะพอดีจะต้องบินกลับต่างประเทศกลัวไม่ทัน
อ๋อกลัวไม่ทันนะ
3
มัน
คุณพิมพ์
วันป่ะ
กี่วัน
นะ
พี่3 วัน
ประมาณ 3 วันค่ะ
ประมาณ3 วันถ้าสั่งวันนี้3วันแน่นอนครับ
อืม
สั่งวันนี้เลย3วันแน่นอน
ค่ะ
จริงๆแล้วกระบี่เหรอฮะไม่เกิน
กระบี่
กระบี่
3หรอกผมว่า
ใช่ไหมเพราะ TikTok ต้องส่ง
หรือนัดรับตรงแถวแถววังมะนาวมาไม่ได้
ไม่ได้พี่มันต้องส่งที่อยู่
มันต้องเออมันต้องถึงตรงนั้นเลยเรา3
โอ้โห
วันถึงแหละ
นัดเหมือนบขสเลยเนาะเหมือนนัดเอาข้าวสารเนี่ยไม่รู้
อยู่วังมะนาวแล้วเธออยู่ตรงไหนเร็วๆ
รถตู้
เออโกล่า
โกรวาร่าค่ะโกรวา
โกล่าค่ะ
กดเลยนะครับ300อันนี้คือ
ร่า อันนี้
คู่กันเนาะ
ใช่คู่การโปรแรกคือคู่การโกวาล่า1กล่องมี 15 เม็ดนะ
อืม
อืม
คะพร้อมกับใช่สบู่1ก้อน
คู่นี้คุ้มนะ อืม
490นะคะ
วันนี้น้องบิ๊กก็มาอยู่กับเราเลย
โอ้ราคาบางคนก็ราคาก็ลดเนาะ
ดีไหมใช่จะได้
ใช่มันมีคูปอง
อืม
คูปองอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
อ๋อน้องบิ๊กอันนี้คือตะกร้าเหรอพี่ก็นึกว่าเป็นล็อกแบบล็อก
ไม่แต่ตะกร้าบิ๊กอะเวลาจะซื้ออะไรมันก็ต้องถูกอยู่แล้วเพราะว่าบิ๊
ปุ่มล็อก ใช่บิ๊ก
กจะได้ส่วนลดเยอะอะ
นางให้ส่งฟรีนี่
ดูดิ
นางให้ส่งฟรี
อ๋อส่งฟรี ราคาดีมากทุกคน
รวบไปเลย
ดีมากจริงค่ะ
พิเศษเพราะว่าวัน
มีตะกร้าหนึ่งตะกร้าสอง
ใช
ค่ะตะกร้า1ตะกร้า
่
สามก้อน
2นะคะ
อุ้ยแต่ของพี่ขึ้น295นะเนี่ย
นี่ไงไม่เพราะว่าอันนี้3ก้อนถุงตีฟอง1ราคาคือ295นะคะแล้วก็ถ้าเป็นโกวาล่ากับสบู่
อืม อืม ถ้าตัวนี้ 490
490ใช่ค่ะ
490
ถูกต้องใช่
อืม ผู้ใหญ่บ้านหล่อมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านผ่องมาก
ปกติแฟนๆของน้องบิ๊กก็คือมีอายุใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็
เป็นแม่แม่
แม
แม่จริงๆแล้ว
่
story แฟนคลับผมก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วเป็นแม่ๆที่แบบคอยดูเรา
อืม
support เราตั้งแต่เด็ก
support น่ารักจังเลยอ่ะ
เรียกได้ว่าแม่ๆเราเลี้ยงผมมาผ่านออนไลน์ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
จริงเหรอ
อ๋อเป็นแม่แม่ออนไ
ใช่
น่ารักอ่ะ
ลน์
ใช่
น่ารักอ่ะ
ตั้งแต่อายุน้อยๆเลย
ตั้งแต่อายุ15
โห
ครับเพราะทำไอ้โซเชียลมาประมาณจะ10
อืม
ปีแล้ว
จ้ะ
อืม
เริ่มนานแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็จนเบญจเพสก็ยังติดตามกันอยู่
ก็ยังอยู่
อืม
แล้ว
ตั้งแต่มีลูกมีครอบครัวจนมาอยู่คนเดียวก็ยังติดตามอยู่เหมือนเดิม
จ้ะ
แล้วสมัยก่อนนะใครเป็นคนสอนบิ๊กเล่น
เราก็ใช้ครูพักรักจำเอา
หัดเอง
อาร์ตเอง
เก่งอ่ะ
เราก็ไปดูตัวอย่างไงพี่สมัยก่อนมันจะมี
อืม
ไม่กี่คนนะ
ค่ะ
ที่ทำอาหารกินแล้วก็แบบลงโซเชียลอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่แต่ก่อนน้อย
อืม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 แ
น้อยมาก
เพราะแต่ก่อนยัง
สดงว่าบิ๊กเป็นคนแรกๆเลย
อืม
ก็ถือว่าเป็นรุ่นลองอยู่แรกๆก็จะเป็นพวกอีสานพาสวบ
ค่ะ
อืมอ่าใช่นะ
ตำส้มตำ ปงเปงปงเปงเราอุ้ยพี่คนนี้ทำเขาทำดีจัง
อืม
อยากทำเหมือนเขาบ้างจังอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
ผมก็เลยแบบว่า
แล้วก็ลองทำดู
ก็เลยทำตามเขาดูก็เลยทำส้มตำอะไรเงี้ยก็เลยลามมาเลยทุกวันนี้
แล้วก็แม่แม่ก็ติดตามมาเรื่อยๆ
อืม
ติดตามเข้า
อืม
10 ปีแล้วว่าเก่งมาก
มา
เออเก่ง
นะ
ก็จะ 10 ปีแล้วครับ
อ่ะแล้วแบบว่าแม่แบบรักยั่งยืนมากเลยอ่ะน่ารักจังเลย
ซึ่งบิ๊กก็ใช้ธรรมชาติของบิ๊กนี่แหละแต่ละวันคือไม่ต้องมานั่งคิดว่าพรุ่งนี้จะทำคลิปอะไรอะไรอะไรใช่ไหมก็ธรรมชาติเราเลย
ไม่รายวันเลยเรียวๆคิด
อืม
อืม
ออกบางอย่างมันก็โป๊ะๆผ่านไลฟ์สดนั่นแหละ
อืม
อือหือเลิศอ่ะแม่แม่น่ารักอ่ะ
บางทีไลฟ์ก็เจอสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดคาดฝัน ไป
ซื้อบอกจ่ายแล้วจ้า
เลิศค่ะคุณบุญ
คุณบุญโช ค
ขอบคุณนะคะ
โชค
ช่วยอะไรบ้างคะเพิ่งเข้ามาโอ้ยปู่
ขอบคุณมากๆเลย ปูจะ70
อืมติดตามผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์เลย
โอ้
cabin crew prepare for landing
เลิศ แม่แม่จ๋าถ้าเกิดแม่แม่คนไหนเป็นฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมน
จริงๆกินตัวนี้
ตัวนี้ช่วยใช่
อ่า
ผิวหน้าด้วย
เพราะว่า มันช่วยเรื่องผิวหน้าเรื่องฝ้าที่มันเป็นรอยดำมันจะจางนะคะเพราะว่าในนี้มันมีสารสกัดที่ทำให้ ระบบไหลเวียนในร่างกายมันดีพอมันดีเนี่ยมันก็ไปทำให้
ครับ